นัสักการครับพระอาจารย์ครับจะเรียพอคนมีโจอกว่ามันนัดไหวเนาะเห็นพ่อว่าเขามาพ่อว่าม้ารวนเลยว่ามันจอบลอยจนว่ามันจอบจนพุทอาจารย์ครับเมื่อนี้คืดลายเติบอยู่นี่ครับว่าจะเขามาหรือบอกเขามาดีอาจารย์พึ่งมาจากบ้านผุนนี่ผุนี่อาจารย์บริวารที่มือห้อยพระบาทอืมแต่ร้อยพระบาทพุนีอันนี้โบสถ์ไหมอุทีเฮ็ดโบสถ์ไหมแต่มันเป็นโบสถ์เก้าคณะครับต้นพุทีเปลี่ยนหลังคาเปลียน์เสาเปียนยังไม่เหมินนะ ครับน่ะเสาเปฏนเสธตะกี้มันน้อยมันบ่หน้อยแล้วมันย่านปริวัดมันพระมันนั่นบ่ได้เข้าไปเหมือนความกันจั้งทีนะมันไหนยิ่องเหมาะความนครับแคบกับแคบมันน้อยกือเข้าไปในโบทโบเบิดอืมบอดนี้ก็เลยเหตุเหตุใหม่อ๋อพระพระอาจารย์สิไปเฮ็ดซอยเพิ่นบ่ครับเฮ็ดแล้วเฮ็ดแล้วมันเป็นเสาอัน พระศิษย์เราเนี่นเาสาเขาถืเป็นขยายออกหาเมตรนะจากกันเกลอน่จากเกลามันสามเมตรเป็นบ่ก่วงๆกันเนี่ยนะกว่วงจากกันแพงจากกันแพงแก้วนี่ยครับแต่พอกันแพงแก,ลลงก้วต้องปุนะ่นนี่ยมันอันซ้อม,มน,นั่นตีไหวแตสหน้อยก็เข้านะโอ้หน้อยเขาหน้อยเขาบทหลังอยู่วัดเข้านี่บ่อือโอ้ยน้อยอยี้ดี้พระอาจารย์วัดป่านาหรือนาดรอยพระพุทธบาทนี่นะเออที่ที่ที่มี่อันห้วพระพุทธห้วยนั่นน่ะ ท,ท,ที่ไม่ห้อยห้อย,อยพระพุทธบาทเนี่ยนะอืมนั่นแหละอ๋ออู้ยผมเตินสิขยายเบิ้ลเทพไงฮะอุ้ยบทลังนี่ถ้าโดนหน่อยี่ครับอาจารย์โดนแล้วสารพ่อสอนอะไรห้าสิบปีนะบทลังนี่นะครับเฮ็ดพ่ออาจารย์เกิดพอดีพ่อสอนสิบเจ็ดครับเป็นเด็ดนะพศอสอิบเจ็ดอืมโอ้แล้ที่เพิ่น บนบ่านเนี่ยเพิ่นเพิ่นทีแค่บุรณะบ่ไอ้บ้านที่เฮ็ดอ่ะสางไม่บม่ดิ้คือนหนึ่งก็จะเปลี่ยนหลังคาเพียนเสาขยายออกนะครับแต่ว่าเนี่ยองค์เก่าโอ้ยน่นี่องค์นั่นอยู่ในหันเก่าครับนะผ้าพันธก็คือคือบ่านได้ออกขยับออกแต่ว่าสิสิเอ้าวเราิบ่ได้ทุบออกเง็ดทั้งขางทุบออกเง็ดนะบ้านนี้เพิ่นเฮ็ดโล่งนี่เพิ่นเฮ็ดสูงนะนะตะกี้มันต่ำมันแบบ เร็เล็กสูงสูงสูงกันไปสั้นอันเฮ็ดโล่งทั้งใจจะเป็นโล่งนะนะเห็นอยู่ตัวผมก็เคยขอไปในบ์จักเช้อเพิ่นสีงกพี่พี่เพิ่นสีงกขึ้นจังกันกับแพงแก้วเพิ่นเช็ดพี่กับแพงแก้วเพียงกันนี่ทั้งใจทั้งใจกับเพงแก้วจะเป็นโล่งมดนี่เพิ่นโยแพนนันนันเพิ่นโาแพนนันเอ็นก่อนขั้นก้ีเนีไปว่างว่างว่างนะเราทั้งใจจะเป็นโลงมดทั้งทึงั้งทึ่มทั้งทึงมนะโบสีสวงาม เพราะว่าจองเสาอ,อันโน้มเพิ่นจองเสาน้่ยมันเพิ่นจองอะไรหรอเสอกากลางลยเสกากลางจองเสาเสากลางสี่มืันหากโอ้โหผมก็อยากเห็นน้ำแต่นอ้องเสาหนึ่งมันกัดตุนที่ต้งกินการสารกันย่งใจกันแล้วก็ได้ตีไปจะไปทีเสาหนึ่งสี่หมืัน <45 S 1> หักเสานอกสองหมื่นหัอันนี้เสากลางนี่นี่อ๋อเสากลางไม่ใจะต้นครับอาจารย์เสากลางนี่สิบต้น เขากลางไม่สิบต้นพระอาจารย์ไปเมาส์เสาพระอาจารย์ไปเอาจอบเสานึงจอบเสานึงอ่าซีมันหาโยมเอฟซีทางกอดถั่วมกอดมต้นนึงนี่แหละต้นเดียวกันนี่แหละโอ้ต้นเดียวกันพระอาจารย์กันรอบก็มีโชคนุ่มยุ่กันอยากเด็ยเพราะว่าอันุ่มเป็นว่าค้นน่ะนุ่มยู่กรุงเทพบบเป็นว่าเป็นมะเคยอเฮดโบดจักที่านนะผมก็บอกเฮดเนี่นวอื่นจริงสินะเฮดบุญนะเอสายแต่แนวอื่นจริงสินะผมว่ได้สายโบดนะนะ ๋อผมเคยสางอยู่เคยไปทาบุญสางน้ำพันอยู่ตอนวัจองเป็นเสาอันนี้อันนี้เพื่นรงเพื่อนผู้เดียวนี่ครับทีมันอาอันนั่นเฮ็ดอียงเนาะน่ะผมเฮ็ดอยู่ชนบุรีหน้าต่างเฮ็ดอียงสักอย่างเนี่ยครับารารย์เ่าหาพันอ่าเป็นนั่นเป็นเพื่อนสีบอกมาเลยว่าเออถ้าผู้นี่จองหน้าต่างนี่บานแล้วเท่านั้นเท่านี้จองเสาเท่านั้นเท่านี้แต่ว่าตอนผมไปเพื่อนเฮ็ดอันนี้หมดแล้วเดือแตาบาหน้าต่าง ก็ที่เป็นจองเสาหนึ่งมันแข็งแกร่งแข็งแรงเสาเอกเพราะว่าคนท้ามันติดแข็งแรงแข็งแรงเวามันชีดบ่ข้าวติดเป็นที่ยืดยืดใจไหนนะอ๋อสิมีโศกนี่อันนี้ก็ไดลว่าไอจองผู้เดียวได่ไหมร่วมรวบร่วบร่วมกันก็ได้สินะบ่แม่นว่าจะจองผู้เดียวกันไดนผู้ใดมีอันนี้แน่กับจองผู้เดียวได้สินะอแตมะาจาร์ผมบอกบอกกับบอกอีดีดีตั้งแต่เคยเหตุมากเนาะ เ่อหนึ่งไปเห็ดอยู่อ่าชลบุรีอยู่แถวแถวเขาวัดเขาพระคู่เขาพระคู่วะนะตอนนั้เนเพื่อนเฮ็ุศาราปฏิบัติรรมอยู่ตีนเขาเลยเฮ็ดขึ้นไปคงก็เลยไปจองน้ำเพินหมื่นหนึ่ง mm hmm. กากบาทพถึงกับเป็นเสาดอกแต่ว่าคือสมทบเพิ่นไปเนาะงวดตอ่อม่อมาไหมอาจารย์ครับถ้ำบุญไปหมื่นหนึ่ง ได้เมื่อไรก็หนักกากากับแซนหนัเมื่อนั้นไปเหตหาพันธ์ค่ะก็ได้กับขึ้นมาตลอดตลอดครับอาจารย์แปลกขึ้นแปลกแปอันนี้ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อเที่ยนึงผมไปทำาบุญกับปูสมหาพันธ์นี่แหละปูน่ะมาเหตนะปูน่ะมากเหนมากขอมากยังมากขึ้นอ๋อปูสมเป็นเป็นใครว่าเป็นพระองค์มระท่านใหญ่นี่แหละปูน่ะมาเหตใเมื่อนี่ใครว่าตอนนี้สิว่าฟังควอมมัน เล็ดแล้วเขาจบตัวโทรนะครับอันนี้เดียเด๋ยวไดพระอาจารย์ครับ,บก่อ,อนอก้อนก้อนเสือขาม่นี่พระอาจารย์บอกว่าเด็ดเด็ดเด็ดนี่คือเมื่อวานนี่สรุปว่าเป็นโครงสุดท้ายเดี๋ดิเออแ็บโครงท้ายเลยมันเข้าหนักครับแล้ววันนี้มื่อนี้นี่ถ้าวันนี้ยินพระอาจารย์ว่าเด็ดนี่ผมบ้ามานี่ผมกับ<ม>ยานเอฟซีเป็นมาคือลงดูแข่งก็มีโชคยัน งานเพิ่นงานเพิ่นเปิดไหมครับงานเพิ่นเบื่อนนะอันนี้จีบอ้อยฟ้างงานแยกกันนะของงานอยู่วัดเท่านะเมันอกี้เรียบร้อยแล้วนะโอ้โหนี้สรุปแล้วโอ้อันนี้คือที่ไปมื้อนี่ไปได้ที่เด็ดมากจีบอ้อยฟังเอาเอาโอเคครับผมไปว่าเพิ่นจุดทุกเมนบอกจุดปู่บอกปู่สมหรือไพ่กระซานจุดกระซานกระซานกระซานจังหวัดในน้ำเพิ่นโอ้ในน้ำเพิ่นหมายว่าเพิ่นเป็นประธานประธานเนครับเพราะว่าเพิ่นเขาในบวชด้วยเขาในบวชเพิ่นไปทิ่ฐานในบวช มันแห้งดีต้องไปต้องไปเพิ่มจุดนะครับไปพระอีกผู้นึงจุดเพิ่มข่าวไปในบทอธิษฐานพอที่เพิ่มข่าไปในบทถ์ผู้นี้จีจุดอานโบสถ์โอ้งามสงบพระนอธิษฐานโดนนั่งโดนโดนนี่เป็นนั่งอธิษฐานจริงเห็นเลขสองโตแล้วเพิ่มนั่งท่านพิ่ท่านได้ออกมาหนะจุดทูบเลขเลขทูบที่จุดอยู่ทั้งนอกนั่งเห็นสองโตแล้วแต่าสิว่าปิวเปนีัคือว่ามันหนีง่ายจังไเลยสงบ ตัวแรกมันเป็นศูนย์ครับศูนสามสองนี่เห็นลเครืงนึงแล้วเด็กสองว่ามันสองขรืเดตัวที่สามนะครับก็ดีลเครหนึ่งปูปูแยงออกมาปับปูยางมาจากในบอยางในบอมาปั๊บปูมาจันดอกดาวเรืองที่เขาแกกไวะครับป่วยหาญาตนนนี่นะสองเสียไหมนี่บ่เห็นสองเห็นสามเห็นศูนย์สามตัวเดียวจาเขาทุกหนึ่งอันมันติต้อมก็ติติตสุสามสอง่ะ เข้าใจว่าอันว่าเข้าใจอยู่ครับอืทูบที่จุดยูหันเลขศูนย์โพแล้วเลขสามโพแล้วเลขสองโพได้ครึ่งเดียวบันทึปูย่าของแม่วอดีก็เลยเมื่อกำดอกดาวเรื่องเหลากับวานป่วยหายาดย่อมหายว่าประมาาวมาปูอธิษฐานแล้วแล้วเพระพัดเมื่อต้องพัดเมืันจะอะไรนึงเมืนก็ต้องเมื่นเมื่อที่นะครับไปยังคือเสียตัวเดียวสันนี้หายว่าพอาูปูป่วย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  ป่วยดอกเราเรื่องไปปุ๊บป่วยดอกเราเรื่องพระจรันทร์นั่งพระจันทร์เบิ้งทูบอยู่นี่นะครับเลขสองหายกระเด็นหนีไปเลยเลขสองหนีเลยจนก็บอกให้ญาตินุ่งฟังมี่จะสูญสามเรืองประเสริฐสองจะเสียไปไส์ประเสริฐปูานอีปูมาป่วยดอกใหม่ประเสรอ้คือวอาให้เงื่อน,นแท้ครับพระจันทร์มาเนี่ยมก็ไม่กระทำผู้อื่นคาดน,านัด่นปูนเพราะว่าฟังก็เสียหรอกอันนี้ก็เห็นด้วยตาตัวเองอันนี้เป็นผู้เบิ่งผู้เที่ยงนะโออ้คื อาจารย์เนี่ยไปนั่งจ้องเงเดียวเลยบให้ผมฟังว่เบิ้งงห่างย่าเพิ่นเพิ่มมากเลอาจารย์เบิ้งงห่งเพิ่มเป็นกระปากของมะไกเห็นไหมแสดงว่าคนหลายที่นี่ครับอาจารย์หลายเตี้อยู่กับเคสด้วยน้อยกับเพื่อนบอันนั้นที่นี่นะแก่ปอกเกาพุ่มอยู่นั่นก็ได้เบิ้งงห่งเพิ่มนานๆโอ้ยบตอนแรกบอกก็ปูปูเรียกสองเสียนี่คุสนเพบาะก็พวกว่าคูบาอาจารย์นี่เหมือกันครับโอ้ยสองมันสวยงามเาสัดความซักก็ซักก็ซูนซักก็สามได้เครื่องหนึ่งน่ะ หนูก็พอดีปูง่าว่าจากบทกรรมบทเราเนี่ว่านเอาไว้ไปอดหลอดเลขสองปิวจะไปทั้งไหรเหลือแต่ศูนย์ก็สามเลี้ยต่ศูนย์สามศูนย์ศูนย์เป็นตัวแรกนะมันคือเรียงมากเลยอ้าวศูนย์เอาผจารย์ศูนย์สามกันจังหวะมันคือมันอันไข้มือบ้านนี่แต่สฐนรกไข่สามกองเลยนี่ครับอาจารย์งงยังบอกงงอันตัว เอานั่นนี <phones> ่ผมผมตีเป็นสามศูนย์สามสามศูนย์เนี่ยครับได้บอาไปว่าจารย์คือหันฟังว่าไม่ก็เลยขั้นสองนี่เนี้ยศูนย์สามตัวเดียวตท่านั้นมันก็คือกันกับอยู่บ้านผมแต่บ้านผมก็บ้าเบ้าไงก็มีโจกฟังว่าเขาใครที่มันเหลือเอามาให้เป็นรูปรูปเลขศูนเหมือทั้งสามนี่สามสามศูนย์ศูนย์ศูนย์กครับแต่ว่าผมว่าผมว่าตีผมว่ได้เอาหรอกเลขเาี้ยกผมไปบ้าผมบมันคือแปลกผมฟันเลย แต่ก็มีช่วปกติเราสามศูนย์เลยประจันครับเมื่อว่านี่ผมบอท่านได้เขียนสามศูนย์ลงไปดิครับพระจันก็เอาเนะ้อปไิ้ัติอันนี้เนาะแต่ยังก็เอาก็ยังบ่าอะ้นคือบอกฟังมันฝันแปลกๆก่ซื้อต่อไปเรย่องมันก็ตัวเก่าของอะไรแต่อันนี้ก็คือบอยหอยฟังแต่ว่ามันเป็นเหตุบังเอิญด้วยเสด็จสนนักแต่คือจังเมื่อได้ศูนย์หกไปสานปฏิบัติธรามี่เปพิ่นมัม้วนไปน่ะ เขาที่ว่าจุดประทัดสองหมื่นดอกเออมาไปขึ 2, <000 S 2> ้นมาสองหมื่นนัดก็คงเท่าอีกเฉยๆบ้านนี้เฮ่าอีกตังนี้ไปพระบาทอีกบ้น<ถ>านไปยื่นขึ้นมันตรงกันอีกเฉยๆแกล้งว่แปลกๆตรงกันสองตัวเลยดิสูนหกกับสูนสามไร่ยากครับถ้าจะเล่าย่างหนึ่งเด้อปูบอกว่าให้นิมนต์พระอาจารย์ลงไปเอาใครอยู่ขังล่างบานนี้ไฮไฮตะวันแค่หกหกหน่วยหกฟอง อันนั้นก็นขึ้นแหละบานนี้พวกขึ้นที่สองมาต่อกันในฝันพรยานย่างไปล้านวัดไข่กองอยูสามกองกองเลี้ยงเป็นเลขศูนย์สามตวเป็นวงลี่เป็นวงลี่คือไข่เลยหละ่ะ<อ>นะครับ<ข>นะเน,นเอาไข่เฮ็ดเป็นรูปไข่สามวงมันสิกร์สามศูนย์สิบครับอาจารย์อันนี้ว่าจว่าอันนี้ยังว่าอันออนี้ก็บอกให้ฟังมีซีดี มันแปลกมันมันเป็นอย่างนีมันจะตามกันส้มส้มกันแฉีซื้อครับแต่ว่าผมว่าจามกันศูนย์หอกับตัวนั้นแะครับผมคนนั้นไม่สนในะครับนี่คือว่ามันฟันมันมันแปลกมันเหตุบังเอิญด้วยเสดายสาพระอาจารย์คิดว่าสิเป็นไปได้บหครับคือฟันแรกนี่บ่ทันที่จบปู่บอกว่าให้ถวายหกฟ้องหกหน่วยพ่อบานนี้อาสิจบอยู่ที่หกเอาใครกับศูนย์ พอขึ้นต่อมาหกกับศูนมาแล้วบานี่สามศูนสิบอกว่าจับส่กันซะบ้นานีจับส่กันอันนี้ก็บอกฟันกี่ซมันมันมันบเอิญไม่สองเที่ยแล้วสนีนะไปงานไกับเป็นทั้งซี่อนีนะมาขึ้นมาทุ่มกันไปเาเป็นังี่จกเทียนมันไปจุมกับบเห็นไ่า้ครัไปจุ้มกับบในองซี่นะคือประจวบหมาะอือประจวบหมาะแต่สองเที่แล้วจนหดครับอันแรกคือศูนย์หกนหดครับ อันที่สองคือสามศูนย์ศูนย์ามอันที่สองคือศูนย์สามตัวพระอาจารย์บ้านะครับแต่อันนี้บ่ให้ฟังนี่อีกบ่ห้ฟางบ่ให้ฟังซื้อหรอเปล่าบ่ห้ฟังซือก็แล้วเตาไฟจะไั่ไดก็แล้วแต่อันนี้คือผูาจย์บกอห้ฟางเพราะว่ามันด้วยหยิบอลอื่นีอจังไรจังไรจังหรือเพราะว่าที่มือแรกปั๊บเป็นงสี่นั่นบอครับนั่นมือเศร้ากับไปจังอนี้จังไรศูนย์หกกด้แล้วยังนมือแรกฟันเราด้วสิแล้วไปพูดกันนั่เมือเศร้ากัิ่นกระท่วงกีะแล้วศูนย์หกกได้ลพิคนเบิ้ มาตรงกันกตั้งใจ,จว่าจะบอาคนมูชฟังหมือเพื่อนคนผู้ชมของบ้านหนมืงเลนครับ<ะ>บ้านี้บ้านนี้อีกมือน,นี่เมือน,นั้นอ่ะมว่าพ่ออสูนสามมือบ้านาน,าน,าน,นีครักก<ะ>็เดียคยนชมบอก่าศูนสาสามศูนอ่ะแมนครับปจยกันได้ไปงานอีกเลยมือนี้ก็ได้ไปงานไปก็ไปโตนี่อีกแน่นเนาที่กินมันจะเป็นศูนย์สามสองะไอเรื่องที่เลขทูบเป็นศูนย์สามนี่บ่แปลกปั่นใดมันแปลกตรงที่ว่า เลขสองเนี่ยมันโพขึ้นมาเคืองตวแล้วบ้านนี้โพขึ้นมาเคืองตัวผู้ออกจากผู้ออกจากบทมากบ้านนี้ดอกไม้กำดอกไม่ว่าตงนเห้ยนากโน่นนั่นโน่นเป็นนังอยู่ห่างนะเลยโปรยไม้พอถูบใหม่ปุ๊บลงมาไอ้ที่ไปใช้เป็นเลขสองนี่ลึบไปเลยลบไปเลยจางหายไปเลยเหลือจแต่ง่าย่เห็นเลยนะครบ่เห็นไงบ่เห็นห้อย ประมาณนั้นเนาะครับเนาะเรือจะศูนย์กับสามนี่ครับมันแป okay. friend, yeah. แลกตรงนี้นะครับแปลกสองอย่างแปลกไม่ความฝันของพระอาจารย์ท well. ี่เอาไข่ไม่เลี้ยงเป็นลูกไข่ครับเคยเห็นครับอันนี้ก็ถือว่าแปลกแล้วนี่ความฝันนี่เอาไข่มาเลี้ยงเป็นลูกไข่นี่นี่นี่พระอาจารย์เลยตอนนี้แล้วอ๋อพระอาจารย์ให้ลูกไปอยู่ครับนี่ตอนบ้านตอนนี้แหะนี่ถูกนี่นี่ถูกครับแต่ว่าท้ายเรเห็นเลขหรอกแต่ว่าท้ายมันไหวนะ บ่เ,เห็นดอกมนันวันนโอ้ยว่ตื่นดอกถูกลิสัยน้องทำไปแต่บ่ได้ทายบ่ได้เป็นอย่างนั้นถูกลนั่นกือยังไงโ,โอ้บ่ได้ทายรูปทายจะรูปตอนปูพคนวันดอกไม้อืมครับจันนี้เป็นว่าแป,แ,ปแปลกแปลกมากๆเอาไข่มาเลี้ยงเป็นรูปไข่สามวงอืมอันนี้ก็แปลกแล้วไปเมื่อนี้เด็กสองโพมาเคืองตัวแล้วก็หายไปเหลือแต่ซูลกับสามตอนนี้ตอนนี้แหละ ตอนพนุมาบ้านนี่แหละครับก็ได้บอกงานทุกคนว่าซองเสียวแล้วจักซองแกลนไปใส่เลยอมันเดี๋ยวอะไรอาจารย์นี่เดี๋ยวัูน์ซ้นว่ะสนุบอกนแล้วมาบอกมันคือเอ้ามาสนุกแล้วจมันแปลกแปลกว่ะสนุกมันปูง่า่เสียโซกกว่าเนาะงเลยนก็หายไปแล้วดแต่ว่ามานขาดนี่มันตามซ้อนตัวนี่แหละครับก็แปลกอยู่ว่สนุกนี่บอกครับที่อาจารย บอกว่าเด็ดๆสีหอมมากปะสีว่าวสู้ฟังังซื้อบริวารสีรงพี่ก็ไปโจงมาตั้งเนีดิเนเามาตั้งหมดนี้ก็มาพอม่อเ่าก็มาตั้งหมดโอ้ถือว่าบาอย่างเนีซีไฮหอกครับคลิปนี้ลุ่งซูมือกะคลิปนี้นี่ถือว่าหนาฟังผมว่าเป็นเอียงที่แปลกแปลกออกมากๆนะครับถ้าว่าพาจาย์บาเบาสู้ฟังจากปากว่าจานนี่ผมกับสิบอเซียดอกกวาพ่อปูย่นดอกไม่ ป่วยดอกไม้เร็จปุ๊บเล็กสองหายอันนี้ก็เป็นกับตากืบเเสียดอกนี่ยทาบ่าเห็นกับตาเบเสือข้นเพราะว่าบ่คนบ้คเาสีพยง่ง่ายนี่นะอันนี้เห็นเกฑนกับนันสดิเป็นพ่อเป็นคนนั่นก็ยืนยุหันเนาะยืนยุหันพิธีเนาะเพิ่กับญาติเพมาถามว่าอาจารย์ได้เห็นตแหนตอแหนตนแหนเพนกระตาเมันหครับเบิ่งถูกไปเพื่อนอ้โหอม้งเเอา จังไรก็ล่องไปพิจารณาบางเด็ดครับเบ่าวสุฟังนะสิร์บ่าวสุฟังมันเป็นยังลักษณะมันคือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์คือปู่เพิ่นไปทำพิธีที่ว่าจะสร้างโบสถ์บูรณะมันจะสร้างจะบูรณะโบสถ์เก่าโบสถ์เก่าอยู่วัดป่านริราชรอยพระพุทธบาทโบสถ์นี้สร้างตั้งแต่ปีพศ2517พ่อมาการพ่อมาจารย์เกิดครับปีเดียวครับที่พระอาจารย์เก็บ นะครับหลังจากนั้นพันมาอีกสี่ปีพันมาสี่ปีก่อนตัวครับอาจารย์พันมาสี่ปีคนไม่โชกเกิดเอาไงคนมีโชมไม่ชวนน้ำเน้เห็นไหมครับพ่อร้หลังจากนั้นพันมาอีกห้าสิบปีนะครับเพิ่นกัจะบูรณะโบสถ์เพราะว่ามันขับแขก นะครับโอ้ยมีโชคมีลาภพ,พอได้ไปเฮ็ดบ,บุญท่านน้ำเพิรนนเะนี่ยโบสถ์เก่าโอ้ยอันน้อยอิลีตัวนี้ครับพ่อจย์น้อยมันน้อยโบสถ์น้อย,อ,ยอิลีครับนี่ครับเป็นโบสถ์เก่านะครับสร้างเมื่อห้าสิบปีที่แล้วนะครับปูช่ชดอ๋อปูชป่ชดผู้สมตอนสร้างกับผู้สมมันก็ได้ไหมครับได้ผู<า>้สมสายนะครับนี่คออ๋อบอกครับตอนนั้นปู่ชดเป็นเป็นเจ้าบาทยุหันปู่ชดก็คือสิทธิเอกหลวงปู่พี่บุญ นะครับแล้วปูสมเพิ่นกับเป็นซิดปูโชนเพิ่นเป็นคั้นสางครับเพิ่นเป็นคนสิลื้อบุญนาคใหม่ครับปูสมครับเดี๋ยวนี้เพิ่นแปดสิบหกเลยแปดสิบหกอายุปูน่ะเ่าคนตาเพิ่นใครดีแล้วเสมอเนี่ยนะครับจังว่าเขาไปหาเพิ่นย่ำไหนเพิ่นว่าเอ้าไม่ยู่บ้านแล้วย่ำไหนน่งจะเพิ่นทำมาไพ่นี่คุณนี่เพิ่นเพ่นใครเห็นเพราะเพิ่นจำผมได้อยู่เพิ่น เป็นแกไม่ได้ถามว่าบริยุชนบุรีอะไรเราบอกว่าเคยไปบ้านกุ้งยุชนบรีกท่านหนึ่งตอนนั้นตอนเมื่อวันไปครับตอนที่มุ่นเหมือนวันยุ่นบริมาจัดแปลครับตอนที่ซื้อบ้านใ่อาจารย์รู้จักเมื่อตอนน่ะเอ้าบู๊ขนาดอะไรคิดว่าว่าว่ายไข่เครียดก่อนไม่เจาะออกพรุ่งนี้แต่ว่าก็เรียนว่าหัวกับปลาจอด จะไปซี่เรียบหล้ครับพระอาจารย์ตอนนี้คือตัวได้ตัวได้กับอันกับปี๊ดเม็ดจนจนไม่อยากซื้อแล้วครับตอนนี้แล้วมันอันจรกับฉันว่าสามศูนย์สามตัวศูนย์ศูนย์ศูนย์ลดกับสามศูนย์นะครับพระอาจารย์เนาะแก้าแต้จะว่าอาจารย์บอกไปชื่อศูนย์ศูนย์ศูนย์ลดแล้วหนึ่งเจ็ดน,น,น, <laughs> นี่คืออะครับพอาจารย์ถ้าเกิดว่าเร,ราไปออกเขาก็จว่าหูเอา ถ้าเบิ้ลก็จะเบิ้ลตัวนี้แหละที่สุดศูนย์นี่แหละกันเบิลเบิลวะถ้าเบิ้ลวะ,ๆๆะครับมึงถ้าเบิ้ลสามตัวกับศูนย์ศูนย์นี่แะครับแล่นี่คือองแม่ละนี่คือวา่าวันนั้นจะนี่ว่าว่าไายเครียดเข้าเครียดก่อนหอยออกครับผมอือแล้วเป็นซีเรียดไรครับผ่บจาจันได้มาแบบได้ผ่าจันเห็นแบบได้มาดก,กันมาว่าสู้ฟังจันนะครับผมงงๆก็ได้แปลกๆก็ได้มาว่าสู้คนมีโชคสู้เอฟซีคนมีโชคฟังนะนะครับเป็นอย่งไรจังดบนี่คือสิ่งมาบังเอิญด้วยบังเอิญแท้จร <น>ออเอาไั่ใช่พม่ชม่ไดะครับผมขอบคุณมากครับ